แก้วไหมทอง แก้วไหมทองจากบ่อโป่งหลวง อำเภอเถิน จังหวัดลำปางค่ะ แก้วไหมทองเม็ดนี้มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 2.5 คูณ 3.3 เซนติเมตรค่ะ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนเป็นกำไลข้อมือหรือว่าจี้ห้อยคอนะคะ หรือบางท่านอาจจะเอาไปวางบูชา หรือว่านำเก็บไว้ในรถเพื่อเป็นสิริมงคลก็ได้ค่ะ ประจำบ้านประจำร้านนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ แก้วไหมทองจากบ่อโป่งหลวง อำเภอเถิน จังหวัดลำปางนะคะ แก้วเม็ดนี้มีความใสมากเลยทีเดียวค่ะ มองลอดเข้าไปนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีเส้นไหมทองเส้นเล็กๆ พริ้วๆ นะคะ ลอยตัวอยู่ในเม็ดค่ะ เนื้อแก้วสวยใส นี่คือด้านหลังแก้วนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีจุดเริ่มต้นของเส้นค่ะ ขนาด 2.5 คูณ 3.3 เซนติเมตร ทำกำไลกำลังสวยเลยนะคะ ถ้าหากท่านใดค่ะ ชื่นชอบนะคะ เส้นไหมของไหมทองจากบ่อโป่งหลวงนะคะ ลักษณะเส้นของเขาจะเป็นเส้นเล็กๆ พริ้วๆ เหมือนสายลมที่พัดอยู่ในแก้วค่ะ มองเข้าไปนะคะ เราจะเห็นมิติที่สวยงาม เป็นชั้นๆ นะคะ เส้นเขาจะเล็กๆ ค่ะ เม็ดนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นสีทองเยอะมากเลยค่ะ เหลืองทองนะคะ จะเห็นว่าตอนที่เรานำมากลิ้งกับแสงนะคะ เราจะเห็นประกายสีทองและสีเงินสะท้อนออกมาให้เห็นค่ะ เนื่องด้วยว่าตรงนี้นะคะจะมีคล้ายๆ กับเส้นไหมเงินแซมขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ และเห็นเป็นสีขาวๆ ตรงนี้นะคะ มองส่องลึกเข้าไปค่ะ จะเห็นลักษณะของผลึกของเข้าแก้วค่ะ ที่นอนจากมุมนี้นะคะ ขึ้นถึงมุมนี้ค่ะ จะเป็นหน่อแก้วสีออกเงินค่ะ หน่อแก้วสีเงินขาวนะคะ ร่วมด้วยตรงนี้ค่ะ เมื่อเราสะท้อนกับแสงเราก็จะเห็นนะคะว่ามีสีทอง สีเงิน และสีขาวตรงนี้ค่ะ เนื้อแก้วสวยมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบแก้วไหมทองค่ะ และอยากได้กำไลที่มีขนาดไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ แอดมินแนะนำเม็ดนี้ค่ะ สวยงามมีมิติมากนะคะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบและสนใจ จะสั่งขึ้นเรือนหรือว่ารับเป็นเม็ดก็ได้นะคะ ติดต่อสอบถามกับแอดมินได้โดยตรงค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ